ผมได้ลองใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวงเงินสำรองที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ นั่นก็คือบัตรกดเงินสดของ Kashjoy Easy ซึ่งจริงๆ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็มีวงเงินที่มากพอสำหรับการสำรองเงินในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับข้อมูลผลิตภัณฑ์ของบัตรกดเงินสด Kashjoy Easy นะครับคุณสมบัติเบื้องต้นก็คือหากว่าผู้ที่สมัครเนี่ยเป็นพนักงานประจำต้องมีรายได้ 15,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้วครับส่วนเจ้าของกิจการก็รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน สามารถสมัครได้เช่นกันนั่นเองนะครับวงเงินอนุมัติเนี่ยจะให้แบบสูงสุดเลยคือ 5 เท่าของรายได้ครับหรือว่าสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทนั่นเอง ส่วนลูกค้าท่านไหนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทเนี่ยนะครับจะได้วงเงินกู้เนี่ยประมาณอยู่ที่ 1.5 เท่าของรายได้นั่นเองนะครับเนาะอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 25% ต่อปีเป็นแบบลดต้นลดดอกครับอนุมัติปั๊บเนี่ยแล้วก็เปิดบัตรสามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ทันทีครับไม่กดเงินสดก็ไม่เสียดอกเบี้ยเช่นกัน